สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้ผมก็มีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆมาฝากเช่นเคยนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับเคยเป็นพระเอกมาหลายงวดนะครับผมเคยเข้า3ตัวก็มีนะครับผมจะให้ตัวเด่นไป3ตัวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเคยเข้า3ตัวก็มีนะครับผม แต่ในวันที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่สูตรนี้ทำให้ผิดหวังนะครับแต่ว่าสูตรนี้นะครับก็ ถือว่าทำสถิติเดินได้ดีทีเดียวนะครับผมสะดุดน้อยมากนะครับผม ทำสถิติเข้ามาแล้ว34งวดนะครับผมก็ ถือว่าทำสถิติเดินได้ดีนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม คราวนี้นะครับเรามาดูสถิติที่ผ่านมากันเลยนะครับผมที่บอกว่าเข้า34งวดเข้ายังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับผมใครที่เคยได้ดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีเป็นในตัวนะครับดูไปพร้อมๆกับผู้ที่ยังไม่เคยได้ดูนะครับผมจะได้ไม่หลงไม่ลืมนะครับผม สูตรนี้คำนวณหาเลขบนนะครับผมจะให้ตัวเด่นไป3ตัวนะครับ ผมเรียกชื่อสูตรว่าหมุนหน้าหมุนหลังบวกกันล็อกบนล่างนะครับ นี่ครับ ชื่อสูตรหมุนหน้าหมุนหลังบวกกันล็อกบนล่างนะครับผม จะให้ตัวเด่นไป3ตัวนะครับเลขเด่นเนี่ยจะเขียนไว้ฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนหวยออกจะเขียนไว้ฝั่งขวามือนะครับงวดไหนที่เข้าผมก็จะขีดถูกไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับอย่างวันที่16เดือน8พ.ศ. 2558ให้ตัวเด่นก็คือ437หวยออก363 3มา2ตัวเลยนะครับผม ดูไปพร้อมกันครับผม ใครที่เป็นสมาชิกผมอยู่แล้วนะครับก็จะรู้ดีนะครับว่าสูตรนี้นะครับสุดยอดขนาดไหนนะครับผมเห็นไหมครับ สถิติสวยงามไหมครับผมสะดุดน้อยมากนะครับผม ส่วนมากจะมา2ตัวนะครับ เคยเข้า3ตัวก็เข้ามาแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คือว่าเข้า2ตัวมาเยอะมากนะครับผม คือวนที่จะเข้า3ตัวให้ได้นะครับผมในที่สุดนะครับก็เข้า3ตัวจนได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ คือลัดเลาะอยู่อย่างนี้เลยครับผม1ตัว2ตัว2ตัว1ตัวอะไรประมาณนี้นะครับท้ายที่สุดนะครับ เข้า3ตัวนะครับผมในวันที่1เดือน2พ.ศ. 2560นะครับ เข้า3ตัวนะครับ วันนี้ถือว่าภาคภูมิใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ คราวนี้นะครับมาดูตัวเด่นในวันที่1เดือน4กันบ้างนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับในวันที่1เดือน4เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับได้ตัวเด่นดังนี้นะครับ7 3 4 7 3 4เห็นกันชัดเจนไหมครับเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆครับผม นี่ชัดเจนนะครับ ตัวเด่นที่ผมให้นะครับสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผมเพราะว่านะครับหวยคือการเสี่ยงโชคนะครับมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับผม ถ้าชื่นชอบสูตรนี้วิธีนี้ก็สูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับในช่องของผมนะครับช่อง Sitthichok O นะครับยังมีหลายๆสูตรให้เลือกดูเอานะครับผมจะโพสต์ให้ดูอยู่ทุกงวดนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งนะครับผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตรงๆมาฝากนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆโชคดีโชคดีกันทุกหน้าทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม